เห็นไหมคะเนี่ย อ่อมผักที่จากธรรมชาติผักรวมใส่ไก่แซ่บๆ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้จะพามาเข้าครัวด้วยจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเปิดไฟแล้วก็ลวนไก่ก่อน เดี๋ยวสิแนะนำว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไก่ อกไก่เอามาสับ อกไก่ บ่แม่นหม่องสะโพกติดกับขาเห็นไหมพี่น้องจ๋า มันบ่แม่นอกเนาะ อกมันสิหม่องนี้เนาะ สะโพกไก่ว่าซั่นเถาะ จะลวนใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ไปก่อนดับคาวนะคะ ใจเย็นๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิแนะนำว่าเมนูอะไร ให้พ่อแม่พี่น้องลุ้นกัน ลุ้นๆ ลุ้นๆกันนะคะ ซื้อเกลือละ เกลือเบิดละ มา ได้เวลาแนะนำแล้ว เมนูนี้คืออ่อมไก่ใส่ผักรวมนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผักรวมของเฮานี่ก็คือ หมายถึงผักต่างๆ ผักป่าผักทะเลที่มาดามไปเก็บมา มีที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือหนึ่งและกระเทียมโทน กระเทียมโทน คะน้าทะเล แล้วก็ผักขะแยงทะเล นี่ผักขะแยง <laughs> ผักขะแยงทะเล แล้วก็ผักกวางตุ้ง ผักชีล้อม ผักเสี้ยนฝรั่ง อยู่ในนี่เบิดเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้คือผักกวางตุ้งนะ และผักเสี้ยน คือว่าผักรวมอะที่มาดามเก็บมานะ มาดามเอามาอ่อมรวมกันพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ผักเสี้ยน อ่อมผักรวมเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย คือสิแซ่บคักอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอด อ่อมผักรวม บอกแล้ว มีดอกกระเทียม แต่ว่าสิบ่อ่อม สิบ่เอามารวม เพราะว่าหยัง ดอกกระเทียมสิผัด สิผัดกินพ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะผัดใส่กุ้งเนาะ ผัดดอกกระเทียมใส่กุ้ง ขออนุญาตเปลี่ยนเตานะคะ มันจั่งสิเร็ว นี่ อ่อมผักทะเลของเรานะคะ ถ้าบ่แม่นทะเล ผักรวม ผักป่า ผักทะเลนั่นแหละ แม่นนั่นแหละ ผักทะเล เว้าถืกแล้วล่ะ อ่อมผักรวมเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง รวนไปเลย เนี่ย เตานี่มันค่อยแห้ง ไฟค่อยแห้ง รวนไก่ให้สุกแป๊บเดียว ยังล่ะลูก แล้วก็สิมาแนะนำพริกแกงของเราเนาะจ้ะเนาะ น้องเก็บถ้วยจานให้แม่หน่อยนะลูก พริกแกงของเรามีอะไรรู้ไหมคะ พริกแกงของเรามีพริกสดกับหอมหัวแดงเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า คนไปเลย บ่ต้องย้านคาวเด้อพี่น้องเด้อ เอาล้วนนี่ แฟนแพ็คออกไป อันนี้มอไซค์ ไปซ่อมมอไซค์ให้ลูกแก <laughs> รถมอไซค์คันเดียวๆ นี่ ซ่อมแล้วซ่อมอีก เป็นเฮ็ดการบ้านให้กันหากันแล้ว สอนให้กันเฮ็ดการบ้าน โอ้ย อ่อมน้ำแบบคุกคิกคุกคิกนะแม่พี่น้องจ๋า แซ่บๆ เนาะ เฮ้ย จามแล้ว จามแล้ว โอ้ย I love you แล้ว เอาละ เฮาก็ให้ไก่เพิ่นเข้ากับพริกเกิงพริกแกง เฮาค่อยมาใส่ผักทีหลังเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า อุ้ย สุดยอดนะคะนี่ ผักรวม ผักรวมนี่แซ่บสุดยอด ใส่ผักหลายๆ ไก่หน่อยๆ แต่ว่าผักหลายๆ เอาผักเยอะๆ พ่อแม่พี่น้อง มันจั่งสิแซ่บเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้ะเด้อ ให้มันเดือดก่อน โอ้ย มาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดือดปักปักปักแล้ว ไก่ของเราก็สุกแล้วนะ แค่เห็นในสีสันก็น่ากินแล้วค่ะ <laughs> ใส่ผักลงไปเลยเด้อจ้ะเด้อ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักตาแซ่บค่ะพี่น้องจ้า ผักรวมจริงๆ จ้า ผักรวม คนก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยัง เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ ผักเฮาหลายไง ผักหล่นกระทะไปเลยนะ เดี๋ยวผักเพิ่นก็ยุบจ้ะ ผักยุบหน่อยนึง <laughs> สูตรวิธีของมาดาม สูตร พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องว่ามันไอ้กระทะน้อยเด้อ เดี๋ยวผักมันก็ยุบจ้ะ แต่ก็น้อยอีหลีล่ะ แต่ว่าแพทอยากให้เห็นนำนะแหม ลางเทื่อใส่หม้อมันแนมบ่เห็นพี่น้อง ใส่น้ำลงไปอีกหน่อยนึง โอ้ ลม โอ้ย ลม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลมตึงมาเที่ยวเดียว จนได้ยินจนฮอดพี้เลย เอ้า คิดเบิ่งติล่ะ ลมแฮงบ่แฮง เริ่มยุบแล้วเห็นบ่ ปิดไว้แป๊บนึง แล้วเราค่อยมาใส่ข้าวคั่ว เรามาปรุงกัน ปิดไว้แป๊บนึง แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ปรุง ปิดไฟ ซิม ปิดไฟได้เลยจ้ะ เริ่มยุบแล้วเห็นบ่ ลมแฮง เฮ้ย อุ้ย จาม <laughs> มื้อนี้เป็นสีลมนิ่งๆ จั่งใดจั่งลมตึงมาเที่ยวเดียว แปลว่าเดนมาร์กเป็นประเทศที่ลมแรงอยู่แล้วจ้ะ เป็นประเทศที่ลมแฮงเป็นทุนอยู่แล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องฮู้อยู่สิบ่คักนำมาดามในกระทะแม่นบ่ นี่มันยุบแล้วเห็นบ่ ยุบแล้วจ้ะ แป๊บเดียวยุบแล้วเห็นไหม เอาสิเอาแค่ผักยุบๆ ก็พอ ไม่เอาผักเละนะจ๊ะ ให้เราผักสิได้ยุบยุบ อย่าหล่นพอ ข้อยเก็บมาผักฟรีก็จริง ข้อยก็เสียดายเด้ <laughs> ถ้าใส่หม้อพ่อแม่พี่น้องก็สิแนมบ่เห็นนำจั่งซี้นะ เรื่องของเรื่อง เอาขยันหล่นเนาะ โอ้ หล่นไม่เป็นไร เราก็เก็บเอา เพราะว่า ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย ใส่ข้าวคั่วประมาณ 3 ช้อนนี่ล่ะพี่น้อง เบิดพอดี แต่ว่ามีอีกอยู่ มีอีกอยู่จ้ะ วันนี้เดี๋ยวสิไปเอามาใส่อีก รสดีนิดหน่อย น้ำปลา ท้องเพิ่นฮ้อง เพิ่นหิวข้าว น้ำปลา ชูรสนิดนึง หน่อยเดียวพอ ปลาร้าหน่อยนึง โอเค แซ่บ พี่น้องเอ้ย ตาแซ่บแฮง ผักหลายๆ เนาะ ยุบ ผักยุบแล้วเห็นบ่ ผักเขายุบแล้ว เนี่ย มาดามใส่น้ำลงไปเลยกลายเป็นน้ำไหล น้ำเลยบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวได้ซดน้ำนำเนาะ ลืมไปว่าน้ำผักมันก็จะออกไง น่ากินมากค่ะพี่น้องค่ะ ให้เราเดือด เดี๋ยวไปเอาอันข้าวคั่วมาใส่อีกจักหน่อย ข้าวคั่วมันจะหน่อยโพดนะ สุดยอดความแซ่บ ข้าวคั่วใส่อีกจักหน่อยก่อน ข้าวคั่วซื้อมาจากไทย อุ้ย จักหน่อยสั่นหลายโพด ผ่อนไฟลงก่อน ผักเฮาสิเละ กะโลกกะเลกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวคั่วซื้อมาจากไทย เพิ่นคั่วใหม่ๆ หอมๆ เลยเด้อนี่ เดี๋ยวขอลงใส่โหลเฮา คนๆ แล้วก็พอละ เพราะว่าข้าวคั่วนี่มันสุกแล้วเนาะ น่ากินมากค่ะพี่น้องค่ะ มาดามสิปิดไฟแล้วล่ะ เพราะว่าหยัง ย้านผักเละ ผักเละหลายมันบ่แซ่บเลย มันต้องผักพอยุบๆ นี่เนาะ เห็นไหมคะเนี่ย อ่อมผักที่จากธรรมชาติ ผักรวมใส่ไก่ แซ่บๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เสียดายบ่มีข้าวเหนียวนะ เดี๋ยวสิไปอุ่นข้าวมากินแล้ว โอเค แค่นี้แหละพี่น้องจ๋า อุ้ย น่ากินมาก ปิดไฟเลย เรียบร้อยแล้วจ้า น่ากินไหมคะ ผักรวมของเรา อ่อมผักรวมใส่ไก่เนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ผักมากมายหลายชนิด ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักกวางตุ้งฝรั่ง คะน้าทะเล ผักขะแยงทะเล แล้วก็ผักชีล้อมเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มากมายหลายอย่าง สี่อย่างห้าอย่างรวมกัน มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ รับรองความอร่อย รับประกันความอร่อย แซ่บมาก มา มา บัดนี้พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน นี่ เอาข้าวหน่อยๆ ข้าวไม่เอาเยอะ ข้าวแข็งครับ น้องบอลหุงไว้ บ่เป็นหยัง กินตามแข็งนี่ล่ะ ข้าวแยงเขาเลย คะน้าทะเล ห้าผักหรือหกผัก กระเทียมโทน ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักชีล้อม กวางตุ้งฝรั่ง คะน้าทะเล แล้วก็ผักขะแยงทะเล หกอย่าง หกอย่างจ้ะ ที่แรกนึกว่าห้าอย่าง ผักหกอย่างเนาะ แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวนิดๆ กะซิมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า ป๊าด ข้าวแข็งอีหลี น้องบอลลาวใส่น้ำหน่อย แข็งแบบชนิดที่ว่า เป็นเม็ดเลยอะ หรือว่ามาดามอุ่น อุ่นหลายโพดบ่ บ่เป็นหยัง กินผักหลายๆ ที่แรกนึกว่าน้ำหลายๆ บ่หลาย พอดี ได้ซด ผักเสี้ยน แซ่บ ผักชีล้อมหอมหอม แฟนแพทกลับมาแล้ว ไปส่งน้องพลอยไปเฮ็ดงาน แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กระเทียมโทน กวางตุ้งฝรั่ง กินเพื่อทุกคนเลยเด้อ แซ่บ ใส่ข้าวคั่วหลายๆ ขออนุญาตใส่มือเด้อ ผัก บ่มีคนกินนำเลย เดี๋ยวสิตักแบ่งไปให้จอยกับหมู่ ลืมบอกลูกว่าอย่าหุงข้าวหลาย เพราะว่าพากันกินข้าวบ่หลายแหมพี่น้อง น้องบอลลาวหุงหลาย ได้เป็นข้าวเย็น ฮ้อน <laughs> เมื่อกี้นี่หนาวๆ สด อ๋อ มาแล้ว เนี่ย มาแล้วพี่น้อง ชวนไปเฮ็ดงานนำ ไป De bedste min mælkebød væk, ja.
Ah, ups.
Men jeg samler den igen.
Nå,
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปเฮ็ดงานนำเป็นหมู่เพิ่นก่อน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปอ่อมผัก อ่อมผักรวมใส่ไก่แซ่บๆ พ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดอย่างนี้เลยนะคะ ไปแล้วจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM ทั้งแฟนเพจนำเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ อร่อยมาก สุด